พอจะกลับ นึกได้มีข้าว เหนียวอยู่หนึ่งปั้นหนึ่งโง กินไม่หมด สองตายายกินข้าว ปั้น ถุงหนึ่งไม่หมดนะครับ เนี่ย เอาให้ไก่เลยเอาละอ่ะ ข้าวโปรยให้นี่เด้อ ข้าวเหนียวข้าวเหนียวอันนี้เป็นข้าวเหนียว อ่าโปรยลงนี้ โปรยลงนี้ก็แล้วกัน อ่ะให้เขา เก็บกิน โอเค ไข่เพิ่นมีแล้วนะครับสองลูกดูเอาเองเด้อตีเอง ใบเองนะครับ ใครจะใบเป็นยังไงนั้นก็แล้วแต่โชคไผ่บุญมันเด้อ พร้อมกับมาขอโชคขอพร เจ้าปีชาละ ตลอดคุณลุงคุณป้า ได้มอบ ของที่เขามักไว้ให้ สมัยเขาเป็นคนเขามัก คนมันมักอะเนาะห้ามไม่ได้หรอก มักอย่างใดก็ เอาอย่างนั้นแหละ แต่เขาก็ไม่ลุกลานละลานใครนะ เนี่ยเวลาเงี้ยเลยอะ รถไฟเที่ยวอย่างเงี้ย ที่เขาได้รับอุบัติเหตุนะครับ ให้ประมาณเที่ยวมอกขนาดนี้แหละจำได้ ไปดีมีสุขนะลูกเอ้ย พบภัยกรรมมัน ไม่ว่ากันข้าก็สอนแต่เรื่องดีๆเจ้า สิ่งไหนดีพระอามันก็บอกหมด มันเป็นกรรมเป็นเวรไผมัน ชุดแต่เวรแต่กรรม โอเค เดี๋ยวพระอาปิกละ กลับแล้วกลับแล้ว กลับแล้วกลับแล้ว นี่ไว้ให้คุณตาเพิ่นดูแลให้ มามีธุระ เรามีธุระ โอเคกลับแล้ว อาวุธกลับบ้าน โอ้เห็นไหมทางสะอาดสะอาดแล้ว คุณลุงคุณป้าเอ้ย ไปวัดไปวาได้แล้วบัดนี้ เป็นจอดรถ เพิ่นไม่ออกนะครับเห็นไหม ไฟเพิ่นจะไม่ออก ดูใกล้ๆคอยดู ถ้าไม่เชื่อนะ ไฟเพิ่นจะไม่ออก ถ้าไม่ใช่วันศีลวันพระนะ ปกติถ้า เป็นวันใกล้วันศีลวันพระนะ ขณะนี้ออกแล้วนี่ นี่ขณะเวลาอย่างนี้ออกละสว่างเป้งละ ตอนนี้เปิ้นไม่ออกเห็นไหมครับ ไม่ออก มีนัยยะของเปิ้น อ่ะอ่ะคุณลุงคุณป้าลูกหลานกลับแล้วเด้อ ขอโชคขอชัย ขอรางวัลจังๆปังๆกับเปิ้นวงเด้อจะได้ทำบุญกุศลหา ได้มีเงินสร้าง พระอานิสงส์ให้ ตลอดเจ้าปิชาก็ได้น้องเอ้ย แกวเกาะโชคเกาะรางวัลให้พ่ออามหน่อย เนี่ยมอบให้ละสิ่งที่เองมัก สิ่งที่ชอบ มอบไปให้เรียบร้อยมาเอา เอาผ่านอย่างนี้ก่อนก็ได้ เดี๋ยวค่อยถวายเป็นทาน ให้ดีๆอีกทีหนึ่ง ให้เป็นกิจจลักษณะขั้นนี้เอาตาม นี้ไปก่อน ตามนี้ไปก่อน เดี๋ยวชั้นที่จะถวายให้พระท่านก็ค่อยอีกว่ากันอีก ในระดับต่อไป ระดับนี้ออกขนาดนี้ก่อน อ่ะพอเอากลับแล้ว แล้วกลับแล้ว มาดิไปกลับบ้านลูกไป เดิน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 เอาข้าไม่อุ้มนะ มา มาข้าไม่อุ้มนะเอ้ย เดินเอาเดินเอาไป เดินมา walking walking and running มา แล้วแต่เองจะเลือกเอาจะ walking หรือจะ running ก็ว่าไป เร็ว มาลูกมาเร็ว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  เร็วเร็วเร็วก็เดินแบบระวังเห็นไหม สังเกตเลยครับแมวตัวนี้ก็อย่าระวังมาก มาลูกมา มาเดินเดินเดินเลยระวังเดินแบบระวัง เขาจะไม่ผลีผลามเห็นไหม ก้าวแต่ละก้าวเขาต้องระวัง ดูบุคลิกของเพิ่น เหมือนทหารพราน จะย่ำเท้าลงแต่ละที่โอ้ต้อง พิจารณาแล้วพิจารณาอีก เหมือนทหารผ่านการ ฝึกมาน่ะนี่เจ้าบัดดีมาลูกไป เร็วเดิน มากลับบ้านเราเร็วเร็ว เร็วเร็วเร็ว ค่ำแล้วเร็ว ค่ำแล้วค่ำแล้วค่ำแล้วในฤดูหนาวนี่ ค่ำแล้วในฤดูหนาวนี่โอ้ดอก ขอบันทึกเอาดอกก่อน ดอกยามค่ำสวยงามดี สวยครับสวย สวย มาลูกมา ไป มา ไปมานี่มา ไปอุ้มอุ้มใกล้ถึงบ้านแล้วข้าอุ้มไป ไปโอ้ยเอ็นดูมันเดินกระยองกระยง เดินกระยองกระยงนะลูก เดินไหวช่องไหวช่างอ่ะ มีชื่อเกาหลีนะนี่ ฮะเตียวยังเซเนาะ อ่ะ ชื่อเกาหลีเตียวยังเซ